ฉันเลี้ยงพวกแกมา กล้ากำเริบเสิบสานกับฉันเหรอ ฮะ
ทำไม
มานี่หยุดนะ หยุด
หนูเอาหัวใจของแม่ไป ถ้าเอาไปขายได้ ก็เอาไปแบ่งกันขาย ประโยชน์ของแม่ก็มีแค่นี้แหละ
แม่ครับ กินข้าวมาหรือยังครับ
ยังเลยลูก แล้วนี่มันวันอะไรอะลูก นุกถึงมารับแม่ได้ มีงานฉลองอะไรกันหรือเปล่าลูก
อ๋อ ไม่มีหรอกครับ พวกเราแค่คิดถึงแม่เฉยๆ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับแม่
จ้า
เดี๋ยวนะครับแม่ พี่บีมโทรมาทำไม
ฮัลโหลนุกอยู่ไหนแล้ว
โหยพี่บีม เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
เอ้า แม่
บีมเป็นไงมั่งลูก สบายดีไหม
สบายดีค่ะแม่ หนูคิดถึงแม่มากเลยนะคะ แม่ แม่ทานข้าวไหมยังคะ
พี่บีม แม่ยังไม่ได้กินอะไรมาเลย ไปทำกับข้าวให้แม่กินกัน
งั้นเดี๋ยวแม่นั่งตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวให้
แม่มาจากสระบุรีก็ไม่ยอมโทรบอกพี่เลยนะ บีมนะบีม
เออนุกแม่ยังไม่ได้กินน้ำเลยนี่
เออใช่ แม่เพิ่งมาเหนื่อยๆเดี๋ยวนุกหาน้ำให้แม่เอง
โอเคโอเค ฝากด้วยนะ
แม่
ลูกหมู เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องมานั่ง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 ก่อนแม่ บีมบอกว่าหนูอยู่ภูเก็ตไม่ใช่เหรอลูก แล้วมาได้ยังไงเนี่ย
ใช่ค่ะแม่ แต่พอหนูรู้ว่าแม่จะมาหาน้องๆ หนูก็รีบบินมาเลยนะคะ
อื
โอ้
มคิดถึง
คิดถึง
คิดถึงเช่นกันลูก
พี่หมู
หนู
มาได้ยังไงเนี่ย
มาถึงเมื่อเช้านี้ แม่มาก็ไม่รู้จักโทรบอกพี่นะ
ก็เห็นพี่อยู่ภูเก็ต นุกก็เลยไม่อยากกวนนะสิ
นุกพี่เข้ามาเหนื่อยๆเอาน้ำให้เขาหน่อยสิลูก
ครับแม่
เฮ้ย ไม่ต้องไม่ต้อง พี่ไม่หิว อ้าว แล้วบีมไปไหนล่ะ
พี่บีมทำกับข้าวอยู่ในครัวนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปช่วยก่อนนะครับ
แม่ เดี๋ยวหนูเข้าครัวไปช่วยน้องทำกับข้าวก่อนนะ หนูก็อยากโชว์ฝีมือให้แม่ทานเหมือนกันอะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
แม่รออยู่นี่นะ โอ้คิดถึง แป๊บเดียว
มีลูกที่รักกันแบบนี้ถือว่าเราโชคดีที่สุดเลยนะเนี่ย
พี่บีม
อ้าวนุก ทำไมเอาน้ำไปให้แม่แค่นี้นานจัง
พี่บีมพี่ลูกหมูมา
ฮะพี่ลูกหมูมาได้ยังไง
ทำไมฉันจะมาไม่ได้ ฉันมีขาฉันก็ต้องเดินมาได้สิ แหม อุตส่าห์ลงทุนไปรับแม่มาเลยนะ
ก็พวกเราคิดถึงแม่ไปรับแม่มามันผิดตรงไหน
อ๋อคิดถึงแม่อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าเธอจะเอาชื่อแม่มาลดหย่อนภาษีค่าเลี้ยงดูนะสิ
ใช่แล้วจะทำไม
หน้าไม่อายไม่เคยเลี้ยงดูแม่ ฉันก็จะเอาชื่อแม่ไปลดหย่อนภาษีเหมือนกัน
ได้ไงอ่ะพี่หมูพี่หมูก็ไม่เคยดูแลแม่เหมือนกัน และอีกอย่าง พี่ก็ทำประกันชีวิตให้แม่ผู้รับผลประโยชน์พี่ก็ได้ไป
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันฉันทำประกันชีวิตให้แม่มันก็เงินของฉัน ส่วนเรื่องลดหย่อนภาษีมันก็เป็นสิทธิ์ของลูกที่จะทำได้
พวกเราก็เป็นลูกเหมือนกัน
ใช่
หน่อยพวกแกฉันเลี้ยงพวกแกมากล้ากำเริบเสบสารกับฉันเหรอฮะ
ทำไม
มานี่
พี่หมู
หยุดนะ หยุด
เสียงอะไรอ่ะ
พี่หมู
ไปฉันไม่อยากเอาแก
พี่หมูปล่อยผมก่อน
อะไรกันอะไรกันทำไมทะเลาะอะไรกัน ทำไมกันเนี่ย
หืม
แกลูกหมูมันเรื่องอะไรกัน หนูบอกแม่มาเดี๋ยวนี้ทะเลาะกันเรื่องอะไร พูดมา
พี่บีมเขาจะใช้ชื่อแม่ลดหย่อนภาษีเลี้ยงดูพี่ลูกหมูเขาจะมาแย่งครับ
เรื่องแค่นี้เองน่ะเหรอ ถึงจะต้องทะเลาะตบตีกัน กินข้าวหม้อเดียวกันแท้ๆนี่ถ้าแม่มีมรดกไม่ฆ่ากันตายเลยเหรอ
ที่คอ
แม่ หนูเปิดบริษัท หนูต้องใช้ชื่อแม่ไปลดหย่อนภาษี
หนูก็ต้องใช้เหมือนกัน
อ๋อ ที่รับแม่ขึ้นมา ที่มาหาแม่ แค่เรื่องนี้ใช่ไหม
แม่ แม่บอกมาเลยดีกว่า แม่จะให้ใครใช้ชื่อแม่ ไปลดหย่อนภาษี
นั่นน่ะสิแม่
บอกมาเถอะแม่ จะได้จบจบ
ประโยชน์ของแม่ มันมีแค่นี้ใช่ไหม ได้ แม่จะแบ่งให้ ลูกหมู ลูกเป็นพี่สาวคนโต มีความรับผิดชอบมากที่สุด หนูเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กๆ ถ้าแม่ไม่อยู่ หนูก็เป็นแม่คนที่สองของน้องๆ
แม่
หนูเอาหัวใจของแม่ไป
ไม่นะแม่
บีม หนูเป็นคนกลาง หนูเป็นคนสำคัญ ที่จะต้องดูพี่ และน้อง หนูเอาตับและไตของแม่ไป
ไม่ค่ะแม่
หนู หนูเป็นลูกคนเล็ก หนูเอาแขนและขาแม่ไป
แม่
แม่
ถ้าเอาไปขายได้ ก็เอาไปแบ่งกันขาย ประโยชน์ของแม่ก็มีแค่นี้แหละ
แม่
แม่จ้ะแม่
<laughs>
นุก
หากย้อนเวลากลับไป
เจ็บไหม
ไม่ครับ
ได้จะไม่ทำให้แม่เสียใจ
พี่หมูล่ะเจ็บไหม
ต่อจากนี้คงไม่มีใคร
พี่ขอโทษนะนุก
จะห่วงใยได้เหมือนแม่ทำ
ฟิล์ม
ความอ้างว้างก็ยิ่งตอกย้ำ
พี่ขอโทษด้วยนะ
คำทุกคำที่แม่บอกไว้ความใส่ใจที่เรารำคาญมารู้สึกในวันที่
หนูก็ขอโทษพี่หมูด้วยเหมือนกัน
จำไว้นะลูก
สาย
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า
หากย้อนเวลากลับไป
การที่พี่น้องรักกัน
ได้จะไม่ทำให้แม่เสียใจเลยลูกสัญญา
ค่ะแม่
ครับแม่
จะชาติไหนขอให้เกิดมา
แม่
เป็นลูกของแม่ แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน